โจนาธารเข็มดีคือนักเตะไทยที่เจอกระแสดราม่าที่สุดในรอบ สาม ปีนี้เลยนะครับ และก็แบ่งความรู้สึกของแฟนบอลออกเป็น สอง ฝ่าย ฝ่ายแรกเนี่ยคือชื่นชมความสามารถนะครับ และก็มองว่าโจนาธารที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยสามารถเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยได้ในระยะยาวครับ ถ้าเกิดเราลองไปดูเซนเตอร์แบ็กทีมชาติไทยยุคปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าอายุเยอะกันแล้วนะครับ พรรษาเหมวิบูลย์อายุ สามสิบสาม เอลิสดอลเลาะอายุ สามสิบ ทอมเบียอายุ สามสิบ คนอื่นๆเนี่ยก็ ยี่สิบเก้า กันหมดนะครับ ตำแหน่งอื่นๆเนี่ยประเทศไทยพอหาดาวรุ่งได้ แต่ว่าเซนเตอร์แบ็กเนี่ยมีน้อยมากๆ ดังนั้นเนี่ยแฟนบอลก็เลยมีความหวังกับเด็กในเจเนอเรชันใหม่อย่างโจนาธารเข็มดีครับมีฝ่ายชอบก็ย่อมมีฝ่ายไม่ชอบนะครับแฟนบอลส่วนหนึ่งก็รู้สึกหวั่นใจเพราะว่าโจนาธานเนี่ยเขามีดราม่าเยอะเหลือเกินนะครับกลัวจะเป็นตัวปัญหาเหมือนเป็นระเบิดเวลาของทีมชาติครับ
ระเบิดเวลา
โจนาธานเนี่ยเกิดที่ประเทศไทยนะครับแต่ว่าย้ายไปสวีเดนตั้งแต่อายุ แปด ขวบ และก็เล่นฟุตบอลกับทีมอะคาเดมี่ของสโมสรโอเดนเซ่ครับโดยคนไทยเนี่ยมารู้จักโจนาธานจริงๆเนี่ยในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเพราะว่ามาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเนี่ยไปเจรจาครับให้โจนาธานมาเล่นให้กับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่มองโกเลียครับทรงบอลที่ดีและร่างกายอันแข็งแกร่งสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนนะครับทำให้เดือนต่อมาเนี่ยเขา level up ถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึก เอ เอฟ เอฟ ที่สิงคโปร์ด้วยวัยแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นครับและก็เป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดใน squad สามสิบ คนของทีมชาติไทยด้วยเราเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าโจนาธานเนี่ยถูกวางคุณค่าไว้สูงแค่ไหนสมาคมและก็ตัวมาดามแป้งเองเนี่ยในฐานะผู้จัดการทีมชาติอยากให้โจนาธานได้ไปคลุกคลีกับทีมชาติชุดใหญ่เพื่อให้เป็นอนาคตของทีมช้างศึกใน gen ต่อไปนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมชาติใน เอ เอฟ เอฟ ครับเพราะว่าปวดท้องอย่างหนักระหว่างทัวร์นาเมนต์จึงโดนส่งตัวกลับเดนมาร์กแต่ว่ามีข่าวลือมาเยอะกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความขัดแย้งกับรุ่นพี่หลายคนในทีมครับเข้าสู่เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง ครับโจนาธานแยกทางกับสโมสรโอเดนเซ่และหลังจากหาทีมมา สอง เดือนก็ไม่มีใครเอาครับเพราะว่าโจนาธานเนี่ยเขามีข่าวฉาว่าเป็นเด็กที่ปีนเกลียวใครๆก็ control ไม่ได้นะครับแต่แล้วครับหลังจากที่เกือบจะไม่มีทีมเนี่ยก็มีสโมสรหนึ่งยื่นข้อเสนอเข้ามานั่นคือทีมราชบุรี เอฟ ซี ครับทีมราชบุรีเนี่ยต้องการโจนาธานเพราะว่าจะได้ตัวนักเตะโปรไฟล์ดีมาเสริมทัพที่ไม่มีใครกล้าเสี่ยงใช้งานครับส่วนโจนาธานเองครับก็เหมือนได้ห่วงยางตอนที่เขากำลังจะจมน้ำนะครับต่อให้ไม่ใช่ทีมลุ้นแชมป์เนี่ยยังไงก็ต้องคว้าเอาไว้ก่อนครับอย่างไรก็ตามเนี่ยตัวโจนาธานเองก็ไม่คาดคิดนะครับว่าการย้ายมาอยู่ราชบุรี เอฟ ซี เนี่ยกลับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตค้าแข้งของเขาเลยนะครับข้อแรกครับเพราะว่าราชบุรีเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดครับทำให้โจนาธานเนี่ยต้องย้ายมาอยู่ที่นี่เลยซึ่งการที่ราชบุรีเนี่ยมีสิ่งเร้าน้อยครับทำให้เขาสามารถโฟกัสที่ฟุตบอลได้อย่างเต็มที่ครับและข้อสองเนี่ยก็คือรุ่นพี่ทีมราชบุรีเนี่ยใจเย็นกับโจนาธานมากนะครับค่อยๆสอนพฤติกรรมว่าสิ่งไหนเนี่ยจะเหมาะกับสังคมไทยมากกว่าครับโจนาธานเนี่ยเขาเล่าครับว่าที่ราชบุรีเนี่ยจะมีนักเตะหลายคนที่พูดอังกฤษได้เช่นไอซ์กัมพลโนตจักรพันธ์แล้วก็ไอซ์สิทธิโชคกันหนูนะครับซึ่งพี่ๆในทีมเนี่ยได้สอนเขานะครับว่าความมั่นใจเนี่ยเป็นสิ่งดีของดาวรุ่งแต่ว่าเราก็สามารถเป็นที่รักของทุกๆคนได้ไปพร้อมๆกันนะครับถ้าพูดง่ายๆก็คือโจนาธานเนี่ยเขาเป็นเด็กวัยรุ่นนะครับก็มีความเกรียนความซ่ายิ่งบวกกับการที่โตมาเมืองนอกเนี่ยบางทีก็ทำอะไรไม่ค่อยได้คิดนะครับแต่ว่าสังคมไทยเนี่ยมันจะไม่คิดเยอะไม่ได้หรอกครับทำให้สโมสรเนี่ยต้องใช้ความพยายามในความป่วนของโจนาธานครับแล้วราชบุรีเนี่ยอดทนมากครับค่อยๆสอนกันไปเรื่อยๆวันแล้ววันเล่าครับฟลุกธนวัฒน์นิติกาญจนาครับประธานสโมสรสตาฟและก็นักเตะรุ่นพี่ช่วยกันสอนครับใช้ทั้งไม้แข็งไม้อ่อนในที่สุดโจนาธานก็เริ่มตั้งสติได้และเข้าใจวัฒนธรรมไทยดีมากขึ้นครับแน่นอนครับว่าเขายังเกรียนอยู่บ้างแต่ก็เริ่มรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นครับในที่สุดครับโจนาธานก็สามารถเล่นได้ดีครับตอนนี้กลายเป็นตัวหลักของราชบุรีครับและ comeback กลับไปติดทีมชาติชุด ยู ยู ยี่สิบสาม รอบคัดเลือกโอลิมปิกได้สำเร็จนะครับท้ายที่สุดครับผมคิดว่าโจนาธาร เข็มดีเนี่ยถ้าเกิดพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเป็นนักเตะที่มีประโยชน์กับทีมชาติของเรามากนะครับเซนเตอร์แบ็กสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนครับเป็นตัวชนดุดันแข็งกร้าวเคยเล่นในยุโรปมาแล้วเนี่ยแถมยึดตัวจริงกับทีมระดับทีหนึ่งได้สำเร็จตั้งแต่อายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ครับถือว่าเป็นอะไรที่หาไม่ง่ายครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอีก สี่ ปีต่อมาเนี่ยสุประโชคสารชาติ สุพนัทเหมือนตา เอกนิษฐ์ปัญญา กฤษดากาแมน และก็ยศกรบุรพารวมถึงนิโคลัสมิเคลสันเนี่ยแต่ละคนจะมีอายุเพิ่มขึ้นและสามารถใช้การได้ดีนะครับถ้าเกิดวันนั้นเนี่ยโจนาธารอีก สี่ ปีต่อมาจะอายุ ยี่สิบห้า ครับเขามาเป็นแกนหลักในแนวรับอีกคนเนี่ยทีมชาติไทยตอนนั้นเนี่ยจะมีองค์ประกอบที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับสรุปแล้วโจนาธารเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพมากพอจะบินสูงได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเขาเองครับว่าจะสามารถโฟกัสเกมในสนามได้แค่ไหนและ control ego ของตัวเองในระดับที่เหมาะสมได้หรือเปล่านะครับระเบิดเวลาที่เล่นกับใครไม่ได้ หรือว่าความหวังของทีมชาติไทยใน gen ต่อไป มีแค่ตัวโจนาธารเท่านั้นที่สามารถตอบคำถามนี้ได้ครับ